นก จะมีสามสี ลูกนกหงส์หยก ตัวที่หันหลังให้นี่ตัวผู้ชัวร์ 100% ยังไงก็ 100% สีเหลืองก็ตัวผู้ แน่ๆเลย ไปได้นะ ฟังเสียงด้วย แก้ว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  แก้ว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  แก้ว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 สีเหลืองนี่ตัวเมียชัวร์ สีเหลืองนี่ตัวเมียชัวร์ สองตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้แน่เลย สีนี้สวยนะ พอมันได้เดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้ว มันจะออกสีสวยมาก ภูมิใจอยู่ แต่ไม่มีพื้นที่ว่าง ที่จะเลี้ยง แล้วตื่นเช้ามานะ แต่เช้าเลยเสียงดังมากค่ะ แล้ว6 โมงเย็นนี้เขาก็จะเข้านอนกันแหละ ตอนเช้านี่เขาจะตื่นแต่เช้า เราเอาเข้าไปข้างใน มีพื้นที่น้อยเลี้ยง เลี้ยงไปเลี้ยงมาได้ลูกเฉยเลย เลี้ยงไปเลี้ยงมาได้ลูกเฉยเลย สงสัยจะท้องป่องอีกแล้ว ดูออกเลย ตัวหันหลังให้เป็นตัวผู้ ดูออกเลย ชัดเจ๋วเลย ตัวผู้ชู สีสวย แก้ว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  แก้ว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  เลี้ยงไม่ไหวก็ต้องปล่อยค่ะเลี้ยงไม่ไหวก็ต้องปล่อยค่ะ เพราะรู้สึกว่า พ่อแม่จะปั้มลูกอีกแล้ว จะปั๊มลูกอีกแล้วค่ะ ตอนที่ลูกได้ประมาณ20 กว่าวัน ลูก3ตัวนี้ได้20 กว่าวัน พ่อกับแม่ก็ปั๊มลูกอีก คุณแม่นี่เริ่มทำรังใหม่ละ เริ่มจะทำรังใหม่สังเกตดูวันนี้ ก็เลยมา ทำคลิป ไว้ วันนี้นางเริ่มทำรังใหม่ สงสัยนางจะ ฟักไข่อีกแน่ๆ ถ้าฟักไข่อีก จ้าจ้า <laughs> ถ้าฟักอีกก็คงเลี้ยงไม่ไหวใครอยากได้ บอกนะ ให้ฟรีเลย เริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้วพ่อแม่ รู้สึกว่านางจะท้องอีกแน่เลยเนี่ย นางจะท้องอีกแน่ นี่คือตัวผู้ <laughs> ตัวผู้หนีแล้วตัวผู้หนีแล้ว ดูสีจมูกตัวผู้ดูสีจมูกตัวผู้สังเกตเนี่ย ดูสังเกตดีๆนะคะ สังเกตจมูกตัวผู้นะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยเพิ่งรู้เลี้ยงไปเลี้ยงมารู้ เขาไม่ให้ดู จมูกเขาจะสีน้ำเงินเข้มมาก สังเกตได้เลย จมูกตัวผู้จะสีน้ำเงินเข้ม ตัวเมียจะออกด้านๆขาว จูจีกันอีกแล้ว จูจีกันอีกแล้ว แต่เขามีอะไรกันเขา นั่นแหละเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนเขาฟักลูก ได้5ตัว ก็คือ3ตัวนี้ แต่ตายไป เหลือรอดมา3ตัวนี้ก็ถือว่าดีใจแล้ว สีภูมิใจมากสวย แก้ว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  จะเลี้ยงเองก็กลัวตาย แต่คุณแม่เขาเลี้ยงเก่งมาก เลี้ยงแล้วกินเก่งมาก ตอนที่เขาฟัก ค่ะ ตอนที่เขาฟักเป็นตัวนะคะ คือขนมปังก็ไม่เหลือ อาหารใบกะเพรา คือหาวันต่อวันแบบไม่ไหว กินหรือว่ากินเดี๋ยวก็ป้อนลูก เดี๋ยวก็ป้อนลูก เดี๋ยวก็ป้อนลูก สีสวย เดี๋ยวจะฟักอีกรอบ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะคะ ใครสนใจบอกได้นะ